แล้วกูจะทำทันไหมล่ะเนี่ยโอ้ยงาน
สมองและจิตของนายกำลังเข้าสู่สภาวะที่มันเหนือกว่า ที่นักวิทยาศาสตร์
จะทำได้ทำได้แต่เราทำได้ไม่ทัน
เรียกสภาวะนี้ว่าการตื่นรู้ในระดับ
ยังไงก็ไม่ทันอ่ะมันไม่โอเคเริ่มต้นกันใหม่เดี๋ยวเราเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ไปทีละงานงานครูพรใส่ไม่ทันแล้วเยอะเยอะ
ของจิตวิญญาณที่เราเรียกว่าวิญญาณ สมัยนี้เขาเรียกว่าเป็นการ เป็นการอะไรเป็นการ up level เป็นความรู้สึก ที่เรารู้ว่าเราทำไมเราต้องตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมาแล้วเราจะได้อะไร แล้วการที่เราตื่นขึ้นมาแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นกับเรานายก็รู้ทำให้นายมี จิตวิญญาณที่แข็งแกร่งขึ้น นายแข็งแข็งขึ้นนายกล้าหาญมากขึ้น นายรู้สึก กับชีวิตได้มากขึ้นใช่ไหมล่ะ นายยอมรับตัวเองนาย ไม่ ไม่ติดกับอยู่กับความคิด นายไม่เป็นทาสของความคิดหรืออารมณ์ นั่นหมายถึงนายกำลังสลาย ขั้ว